สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะฮะโอกาสชนะถึง 80-90% เลยเราก็เลือกนะฟุตบอลน่าเชียร์มาแบบนี้นะวันละ2ตัวนะฮะนะแล้วก็มีโอกาสชนะเยอะด้วยครับไม่พลาดตามกันมาได้นะครับวันนี้เราจะไปที่บราซิลซีรีบีนะก็แข่งช่วงเช้าของพรุ่งนี้นะครับช่วงตี 5นะเป็นวาสโกดากาม่านะครับเปิดม่านพบ CR บราซิลนะฮะ หรือว่าแม็กซิโอนะคู่นี้นะฮะเจอกันมา7เกมเสมอ3เจ้าบ้านชนะ3ทีมเยือนชนะ1ครับแม็กซิโอล่าสุด6เกมหลังยังไม่แพ้ใครชนะ2เสมอ4เหนียวแน่นแพ้ยากนะส่วนวาสโกดากาม่าครับฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะเก็บชัยได้เกมเดียวใน6เกมหลังนะครับเสมอ2แล้วแพ้ถึง3เกมครับล่าสุดก็วาสโกนะเจอกับแม็กซิโอมา6เกมหลังล่าสุดชนะ2นะฮะแล้วก็แพ้ไปเกมนึงนะแล้วก็ที่เหลือเสมอกันนะสูสีนะไม่ขาดมากนะครับล่าสุดวัสโกดากาม่าแพ้ไข่วิล่าโนอานะไปเยือนแพ้เปิดบ้านก็เสมอนะไปเยือนก็แพ้อีกนะเกมเยือนยิ่งแย่เข้าไปอีกนะส่วนแม็กซิโอล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเกมิโอมานะก็เสมอบาเฮียนะครับเสมอบูซิกนะเหนียวแน่นแพ้ยากนะอันดับคะแนนวัสโกดากาม่าอยู่อันดับที่3นะครับส่วน CR นะแม็กซิโอเนี่ยนะอยู่อันดับ8อันดับเจ้าบ้านกันหน่อยวาสโกดากาม่าล่าสุดแข่งมา20เกมชนะ9เสมอ8แพ้3นะก็แพ้น้อยนะเกมในบ้านไม่ธรรมดาจริงนะชนะ6แล้วก็เสมอ10ยังไม่แพ้ใครเลยส่วนทีมเยือนแม็กซิโอ6 20 เกมหลังนะขออภัยด้วยนะครับก็ชนะ7เสมอ7แพ้6นะไม่ขี้เหร่นะกลางตารางใช้ได้เลยเกมเยือนไปไงเกมเยือน9เกมชนะ3เสมอ1แพ้5ก็แพ้เยอะอยู่นะดูแล้วแม็กซิโอเกมเยือนไม่ดีคู่นี้เปิดมานะก็เจ้าบ้านฟุตบอลบราซิลนะต่อให้ฟอร์มดีไม่ดีก็ติดติ่งอยู่แล้วครับครึ่งลูกนะสำหรับวัสโกวันนี้ผมเชื่อว่าวัสโกดากาม่ามีดีในบ้านเก็บชัยได้อย่างน้อยไม่แพ้ครับเชียร์ที่วัสโกได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่บราซิลซีรีบีนะฮะ เป็นคู่ระหว่างฮะเลซิเฟ่นะเจอกัวรานี่คู่นี้แข่ง 7:30 นนะก็ลุ้นคู่เมื่อกี้เสร็จนะมาต่อคู่นี้ได้เลยพอลุ้นคู่นี้เสร็จก็อยู่ที่ทำงานละรับทรัพย์นะฮะ <laughs> ก็เจอกันมา5เกมนะเสมอ3เจ้าบ้านก็ ชนะ1ทีมเยือนชนะ1สูสีกันนะฮะเอาดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อยเลซิเฟ่6เกมหลังชนะเกมเดียวเสมอ3แพ้2ฟอร์มต้องจูนนิดนึงนะครับเก็บชัยได้น้อยมากส่วนโกลานี่ไม่ต่างกับเจ้าบ้านนะเหมือนกันเดะเลยนะชนะเกมเดียวเสมอ3แล้วก็แพ้2นะครับฟอร์มช่วงหลังเจอกันมา6เกมล่าสุดผลัดกันแพ้ไปชนะคนละ1เกมที่เหลือเสมอกันนะน่าจะเหนียวแน่นนะแล้วก็ค่อนข้างกินกันยากด้วยนะครับลา ฟอร์ม 6 เกมหลังเจ้าบ้านเลซิเฟ่นี่ก็แพ้นะคอลลี่นะ MA มานะครับ 4-1 เสมอ 0-0 เสมอ 0-0 แล้วก็มาชนะนะลอติน่านะครับ2-0 มาดูฟอร์มทีมเยือนกันหน่อยกัวรานี่นะสุดเสมอบูซิกมา 1-1 นะไปเยือนก็เสมอแชมเปเลเซ่นะครับ 0-0 แล้วก็แพ้บาเฮียคาบ้านะ 0-2 นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะคูซิโร่นะฮะ1-0 ฟุตบอลบราซิลนะต่อให้เก่งไม่เก่งเล่นในบ้านมันก็ต่ออยู่แล้วนะแต่เล่นในบ้านต้องบอกจริงว่ามีโอกาสเก็บใช้ได้สูงนะเลซิเฟ่อยู่อันดับ 10 แข่งมา 20 ชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 5 เกมเท่านั้นเกมในบ้านเป็นไงเด็กบอลบราซิลในบ้านอะดีนะชนะ 5 เสมอ 3 แพ้เกมเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนโกโรนี่นะครับอยู่โซนแดงอันดับ 18 นะครับท้ายตารางเลยนะแข่งมา 20 เก็บใช้ได้ 3 เกมเท่านั้นเสมอ 10 แพ้ 7 นะครับเกมเยือนเก็บใช้ได้เกมเดียวเสมอ 4 แพ้ 4 คู่นี้เลซิเฟ่เปิดมาต่อปอนะถึงแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีทั้งคู่แล้วแต่มองแล้วเลซิเฟ่บอลบราซิลเล่นในบ้านดีกว่านะครับครึ่งลูกวัดใจครับเชียร์ที่เลซิเฟ่ได้เลยนะครับไม่พลาดนะฟุตบอลบราซิลวันนี้นะ2คู่นะน่าเชียร์2คู่เลยชอบก็ตามมาได้นะครับไม่ชอบสวนได้เลยครับราคามีให้เลือกเยอะด้วยนะครับยังไงก็ติดไปนวมไว้หน่อยสนุกแน่นอนนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยสวัสดีครับ